แล้วก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ อยู่กับแคทนะฮะ โชคเจริญทรัพย์ 99 เหตุงานมีระดับครับวันนี้ เอาแกมันนั่งอยู่ อันนี้เป็น CAT E120B นะครับ เป็นงานให้ฝรั่งนะครับเป๊ะแห้งนะฮะ ทำงานมีระดับ ก่อน <laughs> แกกำลังไปคุมงานนะฮะ ตอนนี้เพิ่นจะสร้างบ้านนะครับ มีกล่องระดับ จับระดับอย่างดีเลยนะครับ อายุอานามนี่บ่ต้องห่วงนะครับสำหรับรุ่นนี้40 อัพแน่นอนนะครับ แต่ว่าทำงานนี่ถือว่ายัง ไวนะครับไว ตักดินใส่หกล้อนี่ประมาณมื้อละ100เที่ยวนะฮะ เห็นเก่าๆแบบนี้ก็บ่ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมิตซู6สูบนะครับสำหรับ CAT E120B รุ่นนี้นะฮะ เถ้าแก่เพิ่นก็นั่งคุมนั่งเล็งให้นะ ได้ปะ <laughs> หาเบิ่งยากนะครับสำหรับรุ่นนี้ มันก็จะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลานะฮะ มื้อนี้ก็จะอยู่กับ CAT E120B นี่ ถือว่า หลายชั่วโมงอยู่นะฮะเดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งอีก คลิปต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอารถไถลงไปไล่บ่อนะครับผมเตรียมรถไถไว้แล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม